I mean, I really think you should.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ThierryGamer แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Timberborn ใน EP ที่ 3 เผ่าฟันเหล็กครับ จาก EP ที่แล้วครับผมได้ทำเกี่ยวกับเหล็ก นะ เกี่ยวกับเหล็กอะไรเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเหล็ก พวกเศษโลหะ พวก บล็อกโลหะนะ ทีนี้ผมจะพยายามทำระเบิดให้ได้ใน EP นี้นะ เพื่อที่จะ เอาระเบิดไปทำอย่างอื่น เช่นทำให้น้ำตรงนี้มันลึกขึ้น เพื่อเก็บน้ำในฤดูแล้งให้ได้เยอะขึ้น ตอนนี้อาหารเราก็ยังอยู่ได้ น้ำก็โอเค จำนวนบีเวอร์ก็รู้สึกว่าจะ ขาดแคลนอยู่นะ มีแรงงานที่ว่างงานเลย มีแต่งานที่ว่างไม่มีใครทำอยู่ 6 งาน ไหนดูซิ ระเบิดโรงงานระเบิดเรายังขาดเฟืองอยู่ 30 เป็น 25 ใช่ไหม 30 ลบ 5 25 ตรงนี้ไม้กระดานเต็มเรียบร้อย เฟืองไม่มี ต้องสร้างโรงผลิตเฟืองเพิ่มนะครับแบบเนี้ย เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เร่งความเร็วด้วย นะเร่งความเร็วในการก่อสร้างจะได้สร้างเร็วๆ ตรงนี้รู้สึกว่าบีเวอร์จะไปทำงานไม่ได้นะครับ งั้นเราก็ต้องสร้างบันไดไม้ให้เขา ผมรู้สึกว่าบีเวอร์เขาเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังไม่ทันแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราเพิ่ม ให้เขาเก็บเกี่ยวเพิ่มอีกสักโรงเรือนหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ปลูกมันสำปะหลังเพิ่มอีกตรงนี้นะ ตรงนี้ไปเลย นี่แถวนี้ได้อยู่ เพื่อเพิ่มผลผลิต เพราะตอนนี้คลังว่างเปล่าครับ เพราะว่าเรามีโรงหมักอยู่3โรงแล้ว บีเวอร์ที่เก็บมันเนี่ย เก็บแค่2ตัว กับมีอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้มาเก็บประมาณนี้ได้ ตรงนี้มีบีเวอร์ว่างงานครับ เพราะว่า ถังเก็บไอ้ของเหลวเนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จครับ เขาก็เลยนั่งอยู่เนี่ยแบบเนี้ย เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะ น้ำเสียมันเต็มแล้วไง เขาก็ไม่ทำงานต่อ เราก็ต้องสร้างเนี่ย แท้งขนาดกลางให้เสร็จก่อน มาแล้วครับปัญหาใกล้จะมาถึงแล้ว ฤดูน้ำเสียหลาก ปัญหานี้แก้ยังไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนทางน้ำถึงจะได้ เดี๋ยวนะ ผมจะเตรียมรับมือยังไงดี เขาไม่บอกด้วยนะว่านานแค่ไหน ถ้าน้ำเสียหลากปุ๊บเนี่ย แถวนี้ก็แห้งหมดแล้วครับเนี่ย ปนเปื้อนหมดเลย แล้วก็มีโอกาสที่บีเวอร์จะป่วยจาก รังสีด้วย เราก็ต้องสร้างเนี่ย ถังชำระล้างสารปนเปื้อนเนี่ย อันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องมีนะ ใช้อะไรบ้างนะ ใช้ ของเหลวอะไรสักอย่างเนี่ย สารสกัด สารสกัดก็ใช้น้ำเสียกับท่อนไม้ เราก็จะเอาสารสกัดไป รักษาบีเวอร์ที่ป่วย ด้วยการสารปนเปื้อน ก็ยังเป็นอนาคตอยู่นะครับ ยังทำตอนนี้ไม่ได้ ของไม่พอใช้อะ ต้องใช้เฟืองมากเลย เดี๋ยวผมจะย้ายไอ้ตรงเนี้ยเก็บไม้ไว้ที่อื่นดีกว่า เพราะว่าเราจะขยายโรงงานเฟือง ก็ย้ายมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ กดโละครับ แต่ก็ต้องรอไอ้ตรงนี้สร้างเสร็จก่อน เขาถึงจะโละมาให้ ถ้าเราเอาตรงนี้ออกเราก็น่าจะได้โรงเฟืองเพิ่มสัก2โรง ไม้กระดานก็น่าจะผลิตทันอยู่นะ2โรงงานตรงนี้ มาแล้วครับ น้ำเสียหลากเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาอย่างเร็ว โอ้โห มาแป๊บเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห แห้งไปหมดเลย แค่แป๊บเดียวเท่านั้นทุกอย่างแห้งเหือด โอ้เสียดายมัน ตายก่อนแน่นอนครับมันแถวนี้ เก็บเกี่ยวไม่ทันแน่ๆ แต่ยังโชคดีครับมาแค่วันเดียวนะ อีกครึ่งวันก็หมดไปแล้ว ก็ยังไม่ถือว่านาน สีเปลี่ยนเลยครับ อาณาจักรบีเวอร์ของเราสีเปลี่ยนเลย จากฟ้าๆนะ ตอนนี้กลายเป็น สีน้ำเสียเลย แห้งไปหมด มาแป๊บเดียว มาแป๊บเดียว มาให้รู้ว่ามีนะ มาให้รู้ว่ามีนะ มีน้ำเสียหลากนะ ระวังด้วย มาเตือนเฉยๆ แต่นานๆไปอาจจะมานานกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนทางน้ำให้เร็วที่สุด ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วครับตรงนี้นะ ดังนั้นเราก็เดี๋ยวเปิดใช้งานเลยแล้วกัน เพื่อเก็บน้ำเสียไว้เยอะๆ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือก ผมต้องให้บีเวอร์ลุยน้ำเสียไปสร้างตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสที่บีเวอร์เขาจะป่วยจาก สารปนเปื้อน แต่มันจำเป็นครับ เพราะว่าเราต้องทำเฟืองตรงนี้ให้เสร็จเพื่อที่จะ ส่งพลังงานไป ผลิตระเบิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้สูงมากเพื่อให้เขามาทำก่อนให้เสร็จเร็วๆ ตรงนี้ก็อย่าพึ่ง พลังงานไม่มีอย่าพึ่ง หยุดไว้ก่อน มีบีเวอร์ถูกทิ้งด้วยครับ 1 ตัว
Malakararo.
ไม่รู้ถูกทิ้งไปนานแค่ไหน เราก็ต้อง พังออกให้เขา แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ เรียบร้อยครับ สร้างเสร็จแล้วทีนี้ก็ ก็เปิดเลยนะ เปิดเลย เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็จะมาทำงาน ดูก่อนพลังงานเท่าไหร่ตอนนี้ ครับต้องการ 350 พลังงานที่ทำได้คือ 400 ก็โอเค 350 ก็จะทำงานเต็มที่ครับ 100% นะ 350 ได้อยู่ แต่ถ้าเราเพิ่มอีก2โรงนี้ที่ทำวัตถุระเบิดเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มตรงนี้ด้วยนะ ถ้าอยากให้ทำงานเร็วๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ระเบิดทางตรงนี้นะ เพื่อที่จะมีทางเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ใส่ ผลิตพลังงานจาก การเผาไหม้ไม้เนี่ยเพิ่ม ไปดูกันว่า ไปทางไหนได้บ้าง ก็คงต้อง เพิ่มฐานเสริมตรงนี้ จะได้ใส่เข้าไปได้ แบบนี้ แล้วก็ ตอนนี้เรายังไม่มี เรามีแค่ระเบิดใช่ไหม ใช่เนาะ เรายังไม่มี ไอ้เนี่ย สารสกัดเรายังไม่มี เรายังทำ ระเบิดคู่หรือระเบิด3ลูกไม่ได้ งั้นก็ต้องปลดล็อกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แต้มไม่พอด้วย แต้มที่ต้องการคือ 600 ใช่ไหม ตอนนี้เรามีอยู่ 480 เราสามารถทำศูนย์วิทยาศาสตร์ตัวใหม่ได้ไหม โอ้ใช้เยอะมากเลยแต้มตั้ง 1,500 เครื่องคิดคำนวณเนาะ 1,500 เลย เรามีบีเวอร์ปนเปื้อนแล้วครับในที่สุด 1 ตัว
Malakamorara.
พอเขาปนเปื้อนเขาก็จะสีนี้นะ
Why?
ดูสีเขาสิ เนี่ยพอเขาปนเปื้อนเขาจะสีนี้ครับ
Oh, Malagamorara.
ดูเศร้าเลย เดินเหมือนซอมบี้อ่ะ เขาสามารถหายเองได้นะ เท่าที่ผมรู้นะ แต่จะนานมากถ้าไม่รักษา ดูดิ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างให้เร็วที่สุด ของที่จะช่วยเขา แต่ว่าตอนนี้ยังสร้างไม่ได้ 7 ตัวแต่ว่ายังไม่โตเต็มวัยนะ ก็ยังใช้งานไม่ได้ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ผมต้องบอกผมเองแล้วก็เตือนผมเองแหละ คือ ถ้าเรายังไม่มีคลังเก็บของตัวใหม่ เราอย่าเพิ่งไปกดโละ เพราะถ้ากดโละเขาจะไม่เติมของเข้าไป แบบนี้ ไม้ผมก็จะหมดไปเรื่อยๆ โดยที่ตรงนี้ยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมากดตรงนี้ให้รับ เขาจะได้เติมของเข้าไป แล้วก็ช่วยตัดไม้แล้วก็เอาเข้าไป เผื่อใครเล่นอยู่นะ แล้วไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ถ้าใครเล่นอยู่แล้วก็ เล่นเก่งแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แนะนำผมหน่อย เพราะว่าฟันเหล็กเนี่ยผมก็เล่นครั้งแรก แล้วก็ เกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไร ไม่ได้เล่นเก่งอะแต่ว่าชอบเกมแนวนี้ มันสนุกดีมันใช้สมองคิดว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรยังไง แบบไหน วางแผนอนาคต ให้อยู่รอดไปให้ได้อะไรเงี้ย
Valere.
น้ำเสียหลากจะมาอีกแล้วครับผม เมื่อกี้เตือนมาแค่1วัน ทีนี้จะมากี่วันล่ะ 3วันครับ อีก3วันก็จะมาแล้ว ผมยังคิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ น้ำเราก็เยอะนะ แล้วก็อาหารเราก็เยอะ ผมสามารถโละของได้แล้วครับทีนี้ เพราะว่าตรงนี้เสร็จแล้ว เขาก็จะโละมาเก็บ มาแล้วครับน้ำเสียหลากมาอย่างเร็วเลย มา 1.8 วันก็ได้อยู่ ไม่นาน เรามีแต้มพอในการระเบิดแล้วครับผม งั้นเราจะระเบิดเลยละกันนะ นี่ผมจะระเบิดไว้ตรงนี้ ระเบิดทีละชั้นทีละชั้นลงไป แล้วก็สร้างทางเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวผมพังตรงนี้ออกก่อนนะ บันไดเนี่ย เพราะว่าเขา ลงไปสร้างตรงนี้ แล้วก็โดนน้ำเสียอาจจะเจ็บป่วยได้เพิ่ม เพราะว่าบีเวอร์ที่ปนเปื้อน1ตัวเนี่ยยังไม่หายเลย นานแล้วด้วย สงสัยจะต้องรักษาอย่างเดียว ไม่งั้นไม่หาย เอาละระเบิดพร้อมแล้วนะ ระเบิดเลย ระเบิดอีกลูก เศษโลหะเราก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีงานในระยะแล้วนะ เขาเตือนไว้ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่อไปเก็บ ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงดี แบบนี้ไหม แล้วก็มาอย่างนี้ได้ไหมกดผิด กดผิดอีก หมุนตรงไหนอ่ะ โอเค ตรงนี้ มาแบบนี้นะ แล้วก็มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่ธงนะเก็บของเก่าไว้2 แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ก็พังทิ้งไประเบิด เสร็จแล้ว จุดเลย วางอีกลูก ระเบิดเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จุดเลย เรียบร้อย ทางเข้ามาตรงนี้ ก็รอแค่สร้างเสร็จก็จะได้พลังงานเพิ่มอีก ระเบิดก็เยอะขึ้นแล้วครับ ทีนี้ เราสามารถทำภารกิจ เปลี่ยนทิศทางน้ำได้หรือยัง แต้มวิจัยเราไม่พอครับ เขาต้องการ 400 แต้ม ตอนนี้เรามีอยู่แค่ 200 กว่า แล้วก็ บีเวอร์ไม่มีเตียงใช่ไหม ไม่มีเตียง ไร้บ้าน 5 ตัว งั้นเดี๋ยว เพิ่มเข้าไปอีก เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ระหว่างที่รอแต้มวิจัยเรามาทำให้น้ำมันลึกขึ้นดีกว่านะ ทำให้น้ำมันลึกขึ้นเลย แถวนี้ นี่แถวนี้วางให้หมดเลยนี่ เอาให้มันลึกๆ จะได้เก็บน้ำได้นานๆ ผมจะยังไม่วางแถวเครื่องสูบน้ำนะ เพราะว่าเขาจะไม่ทำงาน จะวางแถวนี้ไปก่อน วางไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนี้ เอาให้ลึกๆ นี่ก็โละไม้ออกไปหมดแล้วนะ ทีนี้เราก็ลบทิ้งครับ ลบถนนทิ้งออกไปด้วย ใส่โรงผลิตเฟือง 2 โรงงานพอดีเลย บีเวอร์ปนเปื้อน 4 ตัวเลยครับตอนนี้ เรายังรักษาเขาไม่ได้ มันใช้ทรัพยากรมากแล้วก็ แต่วิจัยเยอะ สิ่งก่อสร้างไม่มีถนนครับ ตรงนี้ใช่ไหม ก็เอาถนนเข้าไป
Baleman ma uya.
ผมรู้สึกว่าน้ำเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวเพิ่มสูบน้ำก่อนนะ ก่อนที่เราจะมีปัญหาเพิ่ม เราต้องเพิ่มเครื่องสูบน้ำไปก่อน เร่งความเร็วนะ รีบๆสร้างให้เสร็จเร็วๆเลย ตอนนั้นน่ะ เท่าที่ดูตอนนั้นน่ะน้ำอยู่ที่ 400 เกือบ 500 แต่ตอนนี้บีเวอร์เราเริ่มเยอะขึ้น น้ำก็เริ่มใช้เยอะขึ้น น้ำตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่100กว่าเอง เรามีบีเวอร์ไม่มีอะไรทำอยู่ 2 3 ตัว 4 ตัวแล้วเนาะ 4 ตัวแล้ว งั้นเราเอากระท่อมช่างก่อสร้างมาเพิ่ม เพื่อที่จะให้เขาทำงานก่อสร้างเพิ่มอีก เราเร่งความเร็วด้วย เร่งความเร็วก่อสร้าง น้ำเสียไหลหลากมาอีกแล้ว ใกล้จะมาแล้ว ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะนานแค่ไหน น้ำเรายิ่งน้อยๆอยู่ด้วยทีนี้ทำไงอ่ะ สร้างเพิ่มสิครับ สร้างเพิ่มสิครับ รออะไร เดี๋ยวนะ สร้างไว้ตรงนี้อ่ะ สร้างไว้ตรงนี้ได้อยู่มั้ง ได้แหละ ตรงเนี้ย รีบๆสร้างเลย รีบๆสูบน้ำไปเก็บไว้เยอะๆ น้ำเสียหลากกำลังจะมาแล้ว อาหารก็ไม่พออีกแล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องปิดก่อนเนาะ ปิดถังเพาะเลี้ยงก่อน ขอนะ ขออย่าให้มานานไปนะ น้ำเสียหลากอะ อาหารก็ไม่มี น้ำก็ไม่มี บีเวอร์ก็เยอะ แบบนี้แย่แน่ถ้ามานาน มาแล้ว น้ำเสียหลากมาแล้ว กี่วัน โอเค 2 วันได้ ไม่เป็นไร 2 วัน แล้วสูบน้ำได้ด้วยเหรอ มีแต่น้ำเสียไม่ใช่เหรอ สูบน้ำขึ้นมายังไงอะ อย่าบอกนะว่ากินกลายเป็นน้ำเสีย ปนเปื้อนไหม
Amarabara.
เพราะแบบนี้แหละครับ เราถึงต้องเปลี่ยนทางน้ำให้เร็วที่สุด น้ำไม่มีใช้ อาหารก็น้อย พอน้ำเสียหลากมาก็ตายอีกอาหารแห้งไปหมดเลย ป่าอะไรก็แห้งไปหมดเลยเดี๋ยว แถมบีเวอร์บาดเจ็บด้วย ปนเปื้อน เพราะว่าไปโดนน้ำเสีย เรียบร้อยน้ำหมดไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะตุยกี่ตัว แล้วเราไปดูตรงนี้ก่อนเป็นไง ดูดีเลย ดูดีเลยตรงเนี้ย แต้มวิจัยเรา600เราทำอะไรได้บ้าง เราทำอย่างนี้ได้ไหม เอาเครื่องหมุนเหวี่ยงมาก่อน น่าจะได้แหละ หรือว่า จะเป็นประตูบานเลื่อนก่อนดี ประตูบานเลื่อนก่อนดีกว่า น้ำเสียมาบ่อยเหลือเกิน แก้ที่ต้นเหตุน่าจะดีกว่า นี่ครับประตูบานเลื่อนมาแล้ว เราจะแก้ที่ต้นเหตุ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ แล้วก็เอาบันได ลงไปให้เขาสร้างไปทางไหนได้บ้าง เรียบร้อยแบบนี้แหละ แล้วก็เร่งความเร็ว ตั้งเป็นออโต้ ถ้าน้ำเสีย อันนี้ไม่เอา ความลึกไม่สน ปนเปื้อนกว่า 5% ให้ปิด โอเค ตรงนี้ก็ตั้งเป็น ปนเปื้อนน้อยกว่า 5% ให้ปิด เดี๋ยวผมใส่ผิดที่ผิดข้าง พลาด ต้องมาอย่างนี้ ไม่ได้เลย มันแดงๆอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องระเบิดตรงนี้ออก เราต้องระเบิดตรงนี้ก่อน ระเบิดตรงนี้เสร็จ ก็เดี๋ยวค่อยวางได้ ดูไกลไปเขาบอก อ๋อ มันไม่ต่อกัน โอเค เข้าใจละ เส้นทางไม่ต่อกันก็ไม่มา น้ำไม่พอครับ บีเวอร์เราตุยไปเยอะเลยครับ ตุยจากความหิวเราดูตรงนี้ เต็มไปหมดเลย ตุยเพียบ เหตุฉุกเฉินแบบนี้ทำไงดี ก็ต้องพังตรงนี้ออก แล้วก็เอาปั๊มน้ำมาเพิ่ม ตรงนี้ก็วางระเบิดแล้ว ก็เดี๋ยวจุดเลย แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ฐานเสริม โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวต้องวางระเบิดตรงนี้อีกด้วย เดี๋ยวลืม มาตรงนี้เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเข้าตรงนี้ด้วย เอาระเบิดมาวาง จะได้จุดระเบิดไปเลยได้ไหม ได้แหละ ระเบิดอยู่ไหนอะ รีบๆจุดระเบิดนะ น้ำยิ่งไม่พออยู่ ตายเพียบเลย โอ้โห ตุยเพียบเลยดู จะรอดไหมเนี่ย อ้าว ไม่มีแรงงานไม่น่าล่ะ ไม่มาทำสักที ต้องเปิดถังเพาะเลี้ยงแล้วครับ เพราะว่าบีเวอร์เราตุยกันเยอะ เดี๋ยวจะไม่มีใช้
Oh, Maragamorara.
เรียบร้อย วางระเบิดแล้วจุดเลย เอาละใส่ปั๊มน้ำเข้าไป ผมว่าเราตั้งสถานีปลูกป่าไว้ตรงนี้ดีกว่า อีกสักที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยว ปลูกเป็น เบอร์รี่ ทั่วบริเวณนี้เลย ตรงนี้ก็วางระเบิดเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจุดเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย อ้าวท่วมเลย โอเคบีเวอร์ของเราก็เริ่มจะเกิดใหม่แล้วก็เติบโตมาแล้วนะครับ ก็เริ่มจะดีขึ้น น้ำเนิ้ม ก็เริ่มเยอะขึ้น อาหารก็ดีขึ้น แต่ว่าแรงงานเราก็ต้องการอีกเยอะเลย ตั้ง อีก 30 กว่าตัว ตอนนี้เรามาทำเรื่องตรงนี้ได้แล้วนะครับเลย ขาดไม้กระดานนะตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยววางระเบิดตรงนี้ไปจนสุดก็จะเสร็จสิ้นแล้วตรงนี้ ก็ต้องรอแรงงานครับ รอให้บีเวอร์เขาโตแล้วก็ มาช่วยงานได้ ตอนนี้ระเบิดก็หมดไปแล้ว ไม่มี ตัวไหนที่ว่างไปทำระเบิดเลย แค่ปัจจัย พื้นฐานก็ แทบจะไม่พอใช้แล้วครับบีเวอร์ พวก อาหารแล้วก็น้ำเนี่ย ก็ได้แต่รอว่าเขาจะเกิดมาแล้วก็รีบๆโตให้เร็วที่สุด EP นี้เจอน้ำเสียหลากไป3ครั้งเกือบไม่รอด 3 ใช่ไหม ผมจำได้ว่า3นะ น่าจะ3แหละ ไม่3ก็2 เกือบไม่รอดครับ ครับ ตรงนี้เราก็วางระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจุดระเบิดเลยแล้วกันนะ โอเค ทีนี้น้ำเสียก็จะมาทางนี้ แล้วก็ไหลไปทางนู้น แล้วก็ออกไป แล้วก็ตอนนี้ก็ เก็บน้ำได้ไม่ค่อยอยู่ครับ ตรงนี้ก็แรงนะ ก็คงต้อง ระเบิดเพิ่มตรงนี้ ให้มันลึกขึ้น แต่ตรงนี้ยังเก็บน้ำได้อยู่นะ แล้วก็ลึกอยู่พอสมควร แรงไม่มาก แรงประมาณ 6-7 วันก็ได้อยู่ น้ำตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ ครับ คลิปนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ มันนานละ ก็ คงจะเป็น EP หน้าที่เราจะได้เห็นน้ำเสีย เปลี่ยนทิศทางนะ ปัญหาเรื่องน้ำเสียไหลหลากก็น่าจะ จบลงไปได้ แล้วก็เราก็ต้องมาเช็คเรื่อง ความแล้ง ยิ่งแล้งนานก็ยิ่งต้องเก็บน้ำไว้เยอะๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยคอมเมนต์กันก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้ แนะนำวิธีการให้ผมก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งมากนักนะครับ ก็ฝาก ทุกคนด้วยนะครับผมนะ สวัสดีครับ